โอเคนะครับ เรามาอยู่กับ Devil May Cry Mission 3 กันเลย Mission Start เฮ้ย ไปเลยนะ บวก บวก เต็มที่ เต็มที่ เอาตายแล้วเหรอ โอ้ไก่กาจริงเลย ฮึบ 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 ก็ฮึบ โอเค สุดแล้ว ผมก็อยากลองฆ่าด้วยมีดเหมือนกันนะ แล้วก็ขึ้นไปทาง นี้ ฮึบ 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 โอ้กว่าจะถึง มันเน้น ไปแล้ว โอ้โห หิมะ ช่วงนี้ไม่ฮอต ช่วงนี้หนาวมาก โอ้โห หิว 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 ติดขอบไปก่อนเลย โอ้โห ไหวจริงๆ เกือบตก เกือบตก โอ้โห โอ้พระจันทร์ โอ้ ฟิศาสตร์ ปราสาท ทุย กระโดด กระโดดหน่อยก็ดี ไป ทำไมมันหลายมุมกล้องอย่างเลย ไปแล้ว ข้ามสะพานแล้ว อ้าว เดินมาอย่างโล เฮ้ย อะไร เฮ้ย หอนาฬิกา อ้าว ไม่ใช่ โอ้โห ยักษ์ ไม่ขนามือผมหรอก นี่คืออยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ขา โอ้โห น้ำแข็ง โยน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 ใส่ ลงไปนอน โยนโยนโยนเอียงเอียง เอาไม่โดน จับมาแล้วก็เวียงเวียงโยน เฮ้ย เฮ้ย นี่ โยนไป ไกลๆ โอ้กระตุกกระตุกเลยวะ กระดึบกระดึบ โอ้โห ตายเรา พอเหอะ moonwalk moonwalk นะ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  ไปออกไป โอ้โหพระถังซัมจั๋ง นี่เป็นอนุสาวรีย์อะไรเนี่ย โอ้โห มีพลังงาน อาจจะมีพลังงานอยู่ในนี้ก็เป็นได้ ให้มาทางนี้สินะประตูมีอยู่ทางเดียว เฮ้ยอัพ skill ก่อน มันไม่ได้หรอกนะ เนาะ skill นี้ใช้บ่อยเอาไปเถอะ อยากได้พวกดาบนะ ว่าดาบไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ อันนี้ฟันกลางอากาศอันนี้ฟันบนพื้น ซื้อนี่แหละ ไปเลย วันๆก็ไปแต่เลย เฮ้ย อ๋อนี่ไง ลองของลองของ โอเคอยู่นี่ สับแล้ว อยู่นี่ใช่ไหมได้ เอาไม่ถึงอีกโอ้ นี่ ลาบลาบ เฮ้ย อ๋อนี่ไง มาทีละตัวเลย ทีละตัวทีละตัวเรียงรายเรียงราย เข้าคิวนอนเข้าคิวนอน เข้าคิวนอนไป แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ยโอเคมาทางนี้ โอ้ ออกไปเถอะ ไม่มีอะไรโอ้อย่างนี้ ไปไปไปรีบไปรีบไปเฮ้ย โอ้พลังงานเฮ้ยไฟไฟไฟ โอ้ เหมือนมีอะไรให้เล่น เฮ้ยโอ้ เต็มเต็มวะ ไปเถอะ ลงอ๋ออยู่นี่ไง เราต้องไปเอาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คงไม่ใช่ห้องนี้แน่นอน ออกไปออกไป ไหนต้องออกมาเจอกับพวกนี้ด้วยวะ อ้าว ไม่มีมอนนี่นะ กูอยู่ไหนเนี่ย โห อ๋อ เฮ้ยนี่มันทางออก ทางนั้นไปแล้วทางนี้ก็เพิ่ง ออกมา ไปทางนั้นบ้างดีกว่า เนาะ โอ้ จัดการ มันบอกว่าให้ออกมาข้างนอก เราต้องไปตรงไหนต่อล่ะ ข้างบนเหรอ แล้วกูขึ้นไปไง อ๋อ มันเกิดประจำเลยนะ กระทืบ และโจ ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ ก็เพิ่งเข้ามา เอ ไม่ตายสักทีโอ้ มันไปทางไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง โอเคแล้วผมก็เดินมาเจอทางที่ถูกเลือกแล้วนะ มันให้เข้าทางแรกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลย ทีละตัวทีละตัว อ๋อ ตัวใกล้ๆก่อน รวบรวบ ลงไปนอน โอเคก็ไปทางนี้ เอา เดินไปเดินไป ขึ้นบันไดลิง โอ้โห อะไร อือหือ อ๋อ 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 นี่กูต้องไขว้ไม้ให้ไหมนี่ กดละมุมกล้องดิ อ๋อ ไม่น่าตายเลยกู โอ้โหมันไม่ใช่ไม่น่าตายไม่น่าต่อ มาอีกก็ฆ่าอีก ฆ่าเรื่อยๆเมื่อยก็พัก อ๋อ โอ้บินโอ้บิน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห เยอะเยอะ ฆ่าแป๊บเดียว ไปเลย วันๆไปแต่เลยไม่ไปที่อื่นเลย ทำไมมันไม่ได้วะ ไม่อ๋อข้างบนมีหนามอยู่ อ๋อ โอ้เห็นแล้วข้างบนมีหนามอยู่ ไม่เห็นน้ำเฉย มันไม่มีวันน้อยบ้างเลยหรือไง ชีวิต โอ้โห โอ้บิน โอ้บิน เอ้า ทำไมไม่ขึ้น โอ้ ผมว่าปีศาจจนมันขี้เกียจออกมาแล้วผมว่า โอ้เดี๋ยวผมขอโดดจนกว่าผมจะโดดได้กันแล้วกัน โอเคแล้วผมก็ผ่านในที่สุดแล้วนะกว่าจะผ่านได้นี่หลังจากตัดไปผมลงไป3 รอบเลยนะ เอาซะ ลุกไม่ขึ้นเลย มันยิ่งกว่าหนังผีอีก อ๋อ โอ้ เฮ้ย มันเริ่มเงียบแล้ว เดี๋ยวมันก็มีตัวอะไรโผล่มา เชื่อผมสิ นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ใช่ตัวเดียวนะสองตัวด้วย เอาไปกินทั้งคู่นั่นแหละ เอาไปกิน มด เอาตายเรียบร้อย ไก่ละไป โอ้โหน้ำตก ผมมั่นใจมันต้องมีตัวอะไรสักตัวแน่นอน แน่นอนนะบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวไม่มีหรือกูคิดไปเอง ข้างบนมันมีของอ่ะ ฮึบฮึบ โอ้ยทำไมกูไม่ได้วะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ ฮึบ ฮึบ เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อฮึบ ฮึบ เอ้าทำไมมันไม่เก็บวะ โอ้ มันขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างเลยวะ มันคือดาวมันคือดาวอยากได้ โอ้กูไม่เอาก็ได้หรอกเว้ย <laughs> ยังไงกูก็อยากได้วะ เยสได้แล้ว โอ้ มุมนี่แหละ ขอหนึ่งลูก โอ้กว่ากูจะขึ้นได้รู้ไหมว่ากูลำบากแค่ไหน อ๋อ อะไร ห้ามทำมันแตกเหรอ ได้ไม่ยุ่งก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้ ไปละ เอ๊ะอะเด เฮ้ย โอ้ มาสองคนก็ไปด้วยกันหมดเลย มาสองคนใช่ไหม มาว้ามา ไปให้หมด ไปนอนกับเพื่อนมึงเลยไป เฮ้ยตกใจ <laughs> โอเค โอ้โหโห มันไม่ธรรมดาเลยนะ เอ๊ะกูอยู่ไหน อ๋อกูอยู่อีกฝั่ง ใส่กุญแจ เหมือนมันเล็งแค่ประตูเดียวอะ ประตูนี่แหละ อะไรกะ มันก็ต้อนรับได้ทุกเวลาเลยนะ เกิดตลอดด้วยเอาไม่ เลิกไม่เลิกไม่หยุดไม่เลิก จะหยุดไหม ทะลุมาเลย เก็บเงินเก็บเงิน เดี๋ยวพอเราไม่โลภเรารีบเล่นนะ โอ้ต้องไปห้องนั้น สินะ เอ๊ะ โอ้โห มีที่อัพ skill เงินกูมี โคตรเยอะเลยแต่กูไม่ได้ใช้เลยอะ ทำไมกัน อย่าเพิ่งซื้อ ยังหาประโยชน์ของมันไม่เจอเลย ซื้อสักอันละ มันไม่ซื้อครบ6อันมันจะได้อะไรนี่แหละ โอ้โห แน่นหนา โอ้โหกระสวกไส้ กระสวกไส้ เกาะพังในนี้ดึงดึงดึง ดึงไส้ทะลุ เอานึกว่ามีตัวเดียว ดึงถอดดึงถอด ปิวปิว ตาย เอา ไม่หมด เอาลอยไปไหนอ่ะเอา คนไทยบินได้ มันไม่ใช่คนไทยอะไร โอ้โอ้เด่นเด่นเด่น อ๋อเด่นเด่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตายมึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสตันสตันสตัน โอ้โห ตาย เรียบร้อยหัวหลุด
Empty.
วิญญาณ ตายบ๊ายบาย ไปแล้ว
Demon had possessed the Order's armor.
เกราะของเดมอน
That's not a good sign.
มันไม่ดีเลย เฮ้ยอะไร แม่งหล่อจริงว่ะ เก็บเก็บเก็บเงินเงินเงิน นี่มันคืออะไร เดินไปอย่างเท่ มันจะเหมือนตอนแรกไหมวะ มันต้องเกี่ยวอะไรกับไอ้นั่นสักอย่างแน่ๆล่ะ อ้าว เย้จบแล้วโอ้โห mission clear B C B D โอ้โห ระดับ B New Record โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย